สำหรับลูกค้านะฮะที่กำลังมองหารถมือสองที่เป็นป้ายแดงอยู่แล้วใช้น้อยมากๆ เลขไมล์เนี่ย 9,000 กว่าโล เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆคันของคันนี้นะครับ ภายในภายนอกล้อแม็กช่วงล่างต่างๆนะครับ ราคาเดี๋ยวเราแจ้งกันใน inbox นะฮะอยากให้ลูกค้าทักมานะฮะเพราะคันนี้เป็นรถคันที่ลูกค้าฝากขายนะครับ เป็นคันที่ลูกค้าฝากขาย รถแค่ประมาณ 10 เดือนนะฮะ โดยเฉลี่ย 9 เดือนเอง 9 เดือนนะ 9 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ กับคันนี้นะฮะ กับภายนอกที่เป็นสีดำ Premium Black และภายในที่เป็น Elegant Series คันนี้นะฮะเป็นภายนอกสีดำแบบ Premium Black นะครับ เรามีแปลงหน้าแบบ Majesty ให้ ติดตั้งกล้อง 360 ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดแปลงหน้าคันนี้เป็นแปลงหน้าเทียบแท้นะครับของล้อแม็ก 18 นิ้วรุ่นนี้ ยาง Dunlop PT นะฮะ ขนาดยางเป็น 235 55 18 นะครับ ติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างแบบ slim พร้อมทำสีดำเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างติดตั้งกล้อง 360 ด้วยนะครับ มีกล้อง 360 ไว้มองรอบคันและบันทึกได้แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นโช้คปรับ 24 ระดับนะฮะ เป็นตัว Zeta Pro นะฮะ ปรับ 24 ระดับนะฮะ พร้อมกันโคลงแบบ torque arm นะฮะ เดี๋ยวผมส่งรูปแนบไว้ให้ดูอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมมีรูปแนบในคลิปให้ดูครับ ไฟท้ายฮะเป็น Valenti โคมดำนะฮะ รุ่นนี้คันนี้เขาใส่ตัวลูกค้าพรีเมียมผมเขาใช้ Valenti โคมดำโลโก้พรีเมียม ฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับนะฮะนี่ ฝาท้ายไฟฟ้าเบาะข้างหลังเป็นแบบ4ที่นั่งนะครับ มีรางสไลด์นะครับ เลื่อนได้นะฮะนะครับ เลื่อนได้ สามารถเปิดปิดไฟเรามีไฟแยกอิสระให้ด้วยนะ ด้านท้ายเห็นไหมฮะพรีเมียมมากเป็นไฟฮาฟาเล่ที่สามารถเปิดเวลาเก็บสัมภาระได้รางยาวเมตร40 เซนเชื่อมกับเบาะแถวที่ 2ทำให้ลูกค้าสามารถจัด space ในการวางสัมภาระได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปูพรมกระดุมให้นะครับ พื้นข้างล่างนะครับ เป็นพื้นพรมเบนซ์นะครับ ด้านข้างช่องเก็บของนะครับ นี่นะฮะสวยงามมากๆเลยครับ พอเปิดมาเห็นไหมฮะว่าภายในนี่ว้าวมากครับกับรุ่น Elegant Series แล้วยิ่งเป็นภายในสีขาวนะฮะเป็นผ้าเป็นหนังสไตล์แบบ Nappa นะครับตัดกับลายไม้ที่เป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดพรีเมียมมากๆจริงๆครับคันนี้เนี่ยตอบโจทย์กับการที่ลูกค้าอยากซื้อรถที่มีแผงกั้นกระจกด้วยนะ มีแผงกั้นกระจกเรียบร้อย แล้วก็มีคนขับรถด้านหน้าได้นะครับ รวมไปถึงห้องโดยสารเนี่ยก็จัดเต็มมากๆ มีคอนโซลแบบพรีเมียมนะครับ เบาะเป็นหนังแท้ทั้งตัวทุกที่นั่งเป็นแบบ Nappa แท้นะครับอยากได้รถเลย สีดำสภาพดีไม่เหมือนรถใหม่เลย คันนี้เลยครับ ส่วนราคาขออนุญาต inbox ให้นะครับเบาะนั่งโอ้โหแบบอย่างที่ผมบอกเบาะเราเป็นเบาะสไตล์แบบเยอรมันอยู่แล้วนะฮะปรับได้8ทิศทางอยู่แล้วนะครับ มีโต๊ะในเท้าแขนให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีโต๊ะในเท้าแขนด้วยนะครับ เบาะเป็นหนังแท้นั่งสบายมากๆ ปรับไฟฟ้าได้ มีรองน่องไฟฟ้านะครับนี่ 2 ตัวเลยนะฮะทั้งคู่หน้ามีรองนั่งไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับเป็นรองนั่งแบบออโต้นะครับเบาะกระดกขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะครับกระดกขึ้นลงเราจะนอนไปข้างหลังก็นอนได้แบบง่ายๆเลยนี่กระดกขึ้นมานะฮะแล้วปรับเอนนอนไปข้างหลังแบบนี้จริงๆแล้วลูกค้าชอบแบบสไตล์ที่แบบนี้ฮะก็สามารถซื้อรถคันนี้ไว้ได้เลยนะแล้วลูกค้าไม่ต้องจองด้วยแล้วผมว่าประหยัดไปอย่างน้อย มี 4-5 แสนนะคันนี้ประหยัดไป 4-5 แสนนี่ผมย้ำก่อนว่าเป็นคันที่ลูกค้าฝากขายสเปคจัดเต็มมากนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับ8ทิศทางเบาะข้างหลังก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็นปรับเอนนอนไฟฟ้าเลื่อนมือเพราะเราใช้รางเชื่อมกันนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคอนโซลพักเท้านะฮะ นี่คอนโซลพักเท้าเราเรียกคอนโซลพักเท้าไม่ได้เราเรียกว่าคอนโซลกลางแบบพรีเมียมนะครับพร้อมความอเนกประสงค์แบบสุดๆครับ คอนโซลตัวนี้เป็นคอนโซลลายไม้แท้นะครับทั้งหมดนี้เป็นลายไม้แท้พร้อมซ่อนไฟแบบ ambient light มีฝาเปิดปิดแบบนี้ครับ นี่นะครับ และมีสวิตช์พรีเมียมนะฮะติดตั้งให้บริเวณตรงกลางของ คอนโซลนะครับเราสามารถ control ทุกอย่างได้นะครับมีจอเครื่องเสียงห้องโดยสารให้ไว้เชื่อมต่อระบบเสียงกับทีวีห้องโดยสารนะครับที่โดดเด่นมากๆอย่างหนึ่งสำหรับรถคันนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่ามันมีแผงกั้นกระจกครับตัวแผงกั้นกระจกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่ลูกค้าเป็น Executive หรือเป็นผู้บริหารอยากได้รถคันนี้เนี่ยมีคนขับรถข้างหน้าแล้วข้างหลังก็นั่งนะฮะเราก็ปิดแผงกั้นกระจกแบบนี้เพื่อความ privacy เพื่อความเป็นส่วนตัวเราจะคุยอะไรกันเนี่ยก็สามารถลดเสียงได้นะฮะดังนั้นเนี่ย มันถูกแบบทำไว้หมดแล้วแล้วที่สำคัญ หนังทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดเลยฮะลูกค้าครับมาดูคันจริงๆได้นะคันนี้คันจริงๆได้สวยมากๆเครื่องเสียงเป็น Focal นะครับระบบเครื่องเสียงเป็น Focal ปีเป็น DSP แล้วทีวีฮะทีวีเป็น นะดูทีวีครับนี่ ทีวีเป็น Android TV 32 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ ในระบบเรื่องของ Android ได้โดยตรงนะฮะเราปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้านะครับเราเปิดทีวีได้เลยครับนะฮะเราเปิดทีวีฮะ เอารีโมทเปิดทีวีกันครับ test กันเลยฮะว่านี่ครบ option ครบมากมีทีวีมีจอหน้านะครับมีแผงกั้นกระจกมีคอนโซลพรีเมียมอเนกประสงค์เป็นเบาะไฟฟ้า4ที่นั่งหนังแท้ทั้งตัวสุดยอดในส่วนของเบาะแถวที่2นะครับก็จะเป็นแบบ2ที่นั่งใช้รางเชื่อมกับเบาะแถวสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเบาะคันนี้มีความอเนกประสงค์มากๆนะครับเบาะคู่นี้เนี่ยเลื่อนมือนะฮะมีคันโยกนี่ฮะเราสามารถเลื่อนแบบนี้ครับเลื่อนนะฮะเลื่อนคันโยกเลื่อนไปข้างหลังได้เลื่อนเดินมาข้างหน้าได้แบบนี้เลยครับ โดยใช้รางเดียวกับแถวสุดท้ายเชื่อมกันนะครับบริเวณรางเนี่ยสามารถเลื่อนได้แบบนี้นี่นั่งเสร็จปุ๊บนั่งสบายเสร็จปุ๊บล็อกปุ๊บเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะตัวนี้พนักเป็นไฟฟ้าแต่ตัวฐานเนี่ยเป็น manual ปรับไฟฟ้าปรับแบบนี้ฮะปรับเอนนอนไฟฟ้าได้นะฮะ ก็เพียงพอละเพราะเราต้องการ space ครับคันนี้เนี่ยลูกค้าโจทย์ครั้งแรกเลยต้องการ space ในการเก็บของด้านหลังเลื่อนเบาะมาข้างหน้าสุด แล้ววางของแถวหลังได้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ปรับเอนนอนไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะนี่เบาะแถวสุดท้ายจะเป็นแบบ 50-50 4ที่นั่ง 2 พนักนะครับ สามารถใช้พนักเนี่ยนั่งแชร์กันได้นะครับ แต่ข้อดีของมันคือแบบใช้รางเชื่อมกับเบาะแถว2นะครับ ปรับ space ได้ แล้วเบาะตัวนี้เป็นเบาะพับแบนราบครับ ถ้าเราเอาหัวหมอนออกจะราบขึ้นนะครับนี่ นะฮะเราสามารถวางของบนนี้ได้ครับ แข็งแรงฮะวางได้เลยครับ มาดูในส่วนห้องคนขับกันนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจและดูคลิปนี้อยู่นะฮะว่าจะซื้อดีไม่ดีสำหรับรถที่เป็น premium used car รถไม่ถึง 10 เดือนเนี่ยนะครับ ห้องคนขับเนี่ยคนขับเราสามารถถึงได้มีแผงกั้นนะครับ ก็สามารถเลื่อนเบาะได้สุดนะเลื่อนเบาะได้สุดนะฮะสามารถปรับเอนนอนได้นะครับ นิดนึงนะฮะผมเลื่อนมานิดนึงปุ๊บผมปรับเอนนอนได้ประมาณนี้ก็ ประมาณสูงสัก 175 บวกลบเนี่ยผมว่ายังขับได้สบายอยู่นะฮะ สุดท้ายนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการแนะนำรถที่เป็น premium used car ป้ายแดงรถประมาณ 9 เดือนนะครับ 9 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครได้คันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับ กับเลขไมล์9,000 เศษๆแล้วก็เป็น Premium Black Commuter แต่งกับ A-Klass Auto ภายในสุดหรูพร้อมแผงกั้น พร้อมเบาะหนังแท้และออปชั่นสุดพรีเมียมอีกมากมายนะฮะ ส่วนสนใจถ้าใครสนใจนะทัก inbox ผมมานะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ว่าออปชั่นมีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ยังไงเงินดาวน์ยังไง เดี๋ยวผมแจ้งไปใน message ของลูกค้านะฮะรบกวนทักมานะคะคันนี้เป็นคันที่ฝากขายนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ